สนับสนุนการเดินทางโดย GIGABYTE Thermaltake TTeSports LUXA two Deva's Natural Corsair Cooler Master ASRock MSI และ TeamGroup สำหรับในส่วนของห้อง VIP Corsair นะครับ ในงาน Computex สองพันสิบหก ก็จัดขึ้นที่ Grand Hyatt นะครับ ชั้น ยี่สิบห้า และตอนนี้ครับเราก็มาอัปเดตในส่วนของ Accessory ในส่วนของพัดลมนะกับทาง Corsair นั่นเอง ซึ่งทาง Corsair มีการอัปเดตพัดลมนะฮะรุ่นใหม่นะฮะจะมีตรงนี้จะเห็นมี สอง รุ่นคือ เอส พี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี แล้วก็ เอช ดี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี ก็คือขนาด สิบสอง เซนนั่นเองนะฮะฝั่งนี้เป็น เอส พี ฝั่งนี้เป็น เอช ดี แตกต่างกันเรื่องของไฟนะครับ ตัวที่โชว์อยู่นี้ เอช ดี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี ครับ เขาจะมีตัว control สามารถปรับได้ บนสุดจะเป็น speed นะฮะ speed นี่คือไม่ใช่ speed ของพัดลมนะครับ จะเป็น speed ของไฟที่ fade หรือว่ากระพริบหรือว่าเปลี่ยนนะฮะ ก็สามารถปรับได้อาจจะไม่เห็นผลชัดเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าตอนนี้ผมแสบตามาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของ Color ป่ะ น่าจะเป็น Color นะฮะเขาก็คือถ้าผมกดก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงมันก็ต้องเลือกโหมดด้วยเหมือนตอนนี้มันก็ fade เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ยังเลยยังไม่เห็นชัดเจนมากนะ เรามาดูโหมดดีกว่า ปุ่มที่สามคือโหมดนะฮะ คือเมื่อกี้ผมลองกดดูแล้ว น่าจะมีประมาณสัก เจ็ด โหมดได้นะครับ ก็คือกระพริบ fade fade in fade out นะฮะ นี่แล้วก็หมุนเป็นวง fade เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแบบ dance ๆหน่อย เดี๋ยวเราขอให้ไฟมันนิ่งก่อนดีกว่า อ่า อันนี้น่าจะเป็นไฟนิ่ง เดี๋ยวเรามาดูสีนะ เนี่ยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนขาวอมชมพู นี่สีขาว เออ สีขาวสวยดี จะสังเกตว่าไฟนะครับ balance นะฮะ ไปทั่วเลยนะครับ เพราะว่าเขามี แอล อี ดี ผมขอนับแล้วกันกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดวง อยู่รอบตัวพัดลมนะฮะ ก็เลยดูรู้สึกว่ามัน balance กัน โอเค ต่อมาขยับมานิดเดียว ลูกเล่นในการปรับก็เหมือนกันนะฮะ มีปรับ speed ของแสงนะฮะ แล้วก็ปรับสีและปรับโหมดนะฮะ ก็อันนี้รูปแบบของไฟจะแตกต่างนะฮะ ไฟจะอยู่ตรงกลาง แล้วกระจายไปทั่วใบฮะ เป็นใบแบบขุ่น เอส พี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี ขยับมาอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นพัดลมเขาเรียกว่าเป็นพัดลมแบบ performance ก็คือเน้นประสิทธิภาพนะฮะ จริงๆมันเหมาะกับการใช้งานระบายความร้อนหม้อน้ำหรือว่า radiator นะครับ แต่จริงๆแล้วติดทั่วไปก็ได้ แต่หากจะให้คุ้มหรือว่าถูกวัตถุประสงค์มากที่สุดก็คือใช้ระบายความร้อนกับตัวหม้อน้ำนั่นเอง ตรงนี้เขาจะมี สอง รุ่นนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็น เอ็ม แอล Pro แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ็ม แอล Pro เฉยๆนะฮะ ก็จะมีแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ แต่ว่าตัว เอ็ม แอล Pro ที่เขามาโชว์ตรงนี้ที่เป็น แอล อี ดี นะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเดียว ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ ยังไม่มีนะฮะ แล้วก็มีไฟนะฮะ ตามชื่อคือ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไฟไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดตั้งเอาไว้ ก็คงมี สาม สีที่โชว์อยู่ก็คือสีขาว สีแดง และสีน้ำเงินนะครับ รูปแบบของไฟก็กระจายมาจากข้างใน ที่สังเกตก็คือจะมี แอล อี ดี สี่ ดวงอยู่ตรงนี้กระจายไปรอบๆ ถือว่าสวยงามทีเดียว คือรุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาเคยออกมาจะเป็นเป็นวงสีเฉยๆนะฮะเพื่อเอามาเปลี่ยนสีให้กับตัวพัดลม แต่นี่คือเขาติดไฟลงไปข้างในนะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ เหมือนกันแค่ไม่มีไฟแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็มี สิบสอง เซนและ สิบสี่ เซนโอเคครับ เดี๋ยวยังมีในส่วนของ พี ซี Case ที่เราจะแถมให้ช่วงท้ายครับ ครับก็สุดท้ายนะฮะเราก็มาแถมในส่วนของตัว พี ซี Case จริงๆ ไม่ใช่รุ่นใหม่นะฮะแต่ว่าเป็นรุ่นที่มีสีขาวนะฮะก่อนหน้านี้คือมีสีดำเข้ามาแล้วนะฮะกับ Carbide Clear สี่ร้อย ซี นะฮะตัวนี้เป็น White Edition นะฮะแต่ตอนที่มีขายในประเทศไทยตอนนี้ก็จะเป็นสีดำนะอันนี้เป็นสีขาวเขาก็มาติดตั้งชุด Water Cooling ให้ดูนะฮะส่วนชุดแรมนะครับเขาก็จะเป็นตัวแรมของ Corsair ตัวใหม่นะฮะที่มีไฟด้วยนะฮะโทนที่เขาเรียกว่าเซตขึ้นมาก็เป็น White Edition เลยนะฮะ ด้านหน้าติดหม้อน้ำสามตอนสวยงามทีเดียวครับ เล็กๆ กระทัดรัดกับชุด Water Cooling โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของ Corsair ในส่วนของ Accessory ต่างๆ ที่เขามีการอัปเดตนะครับสำหรับ Complete ที วี นะครับ กับงาน Computex ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ติดตามชมได้ในคลิปหน้าครับ